สวัสดีฮะชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดเทปนี้นะครับ สักไหนดีสัญจรเรามากันที่หัวหินกับแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างเช่นเคย น้องภัสนางฟ้ารอยสั
โอ้ต้องนางฟ้าทำไทยไงต้องมีปีกปะ
ก คือติดใจอ่ะติดใจขนาดต้องชวนกันมาอีกรอบนึงอ่ะบอกไว้เลยอ่ะ
อะไร โอ้ย
นะฮะมาอยู่ที่หัวหินหัวหินถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวของคนไทยและคนต่างชาติที่ติดอันดับ
ค่ะ
top แห่งหนึ่งเลยในประเทศไทย
ท็อปอะไร จริงปะ
ทุกเคยมาไหมหัวหินน่ะ
โอ้ยเป็นหินมีหอยหรือเปล่าใช่ไหมหัวหินเป็นหินมีหอยอ่ะใช่หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> พอมีหอยก็เลยมีน้องใช่ไหมฮะ
อ้าวหนูก็
เดี๋ยวผมพาน้องมากินที่นี่
กินที่ไหนอ่ะ
โคขุนอินดี้หัวหิน
โคขุนอินนี่
อินดี้หัวหิน
อร่อยต้องอร่อยแน่ๆถ้าพี่ไม่อร่อยไม่พามาใช่ไหม
อร่อยอยู่แล้วนะระวังระวังรถไม่ชนนะน้องระวังไอ้งี้เดี๋ยวพี่จับมือน้องแล้วกันกลัวรถชนเดี๋ยวพัดเจอรถชน
ไป เฮ้ย รถเขาบุบขึ้นมา เดี๋ยวรถเขาบุบ
เดี๋ยวพัดเจอรถชน เอาไปเลย
อะไรอ่ะ
โคขุนอินดี้เป็นร้านเด็ดที่นี่เลยถ้าปิ้งย่างนะ
เดี๋ยวแต่หนูไม่กินเนื้อ
ไม่เป็นไรเขามีทั้งไก่มีทั้งหมู
โอ้
โถยน้องภัสอยากได้อะไรบอกพี่
ยา
พี่นี่คนพื้นที่เลย
คนพื้นที่เป็นคนใต้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นใช่คนพื้นที่
เป็นคนนคร
<laughs> อย่างนี้ ก่อนจะไปกินกันนี่นะผมบอกไว้ก่อนว่าร้านที่จะไปในวันนี้เนี่ยนะมีทั้งหมด4ร้าน
สี่ร้าน ยังไง นี่เดี๋ยวเรามากินหนูหิวหนู
เหนื่อย แล้ว
รู้สึกหิวมาก
เอ้ยนิกกี้มึงไม่ได้มาออกแล้วล่ะ น้องภัสนี่แหละกูเจอแล้ว กูเบื่อนิกกี้มัน หลายคนถามอ้าวนิกกี้นิกกี้นิกกี้กูเบื่อมึงละพวกผมขอตัวไปกินกันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ไปตะลุยร้านสักก็เดี๋ยวเรามาว่ากัน
เฮ้ยดูสนุกอ่ะ
เอ้ยเอามากินกินกิน น้องภัสเดี๋ยวพามานี่นะฮะใครก็ตามที่สนใจสไตล์เมาลี
จ้ะ ไหน เมาลี
black work แต่เขาผสมความเป็นไทยด้วยคนนี้นี่บอกให้เลยนะฝรั่งก็มาสักเยอะคนจากกรุงเทพก็มาสักกันเยอะและส่วนใหญ่อะงานเขานี่คืองานชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นที่เขาสักที่ผมรู้เขารู้จักคุณด้วยแต่คุณจะรู้จักเขาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะ
โอ้ ค่ะ
นะฮะร้านนี้ชื่อว่า
เซอร์ไพรส์อ่ะ
Tom Inspire Tattoo นะฮะหรือว่า
ทอมแทอินไซด์
ชื่อว่าต้อม
พี่ต้อมโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
มา เลยมา เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอ
โอ้โห สวัสดีคุณต้อม
ครับผมสวัสดีครับ
หล่อมากนึกว่าร็อกนึกว่า Big Ass เลย
นึกว่ามีแอสเลยร้องสักเพลง
ขอบคุณนะฮะวันนี้ขอมาเยี่ยมดูสตูดิโอหน่อย
ครับ
โอ้
ครับผม
อันนี้
งานเยอะ
ช่างกี่คนนะที่นี่
จริงตอนนี้อยู่กันณตอนนี้ประมาณ5ถ้าไม่มีโควิดนี่จะอยู่ประมาณ5-6
นะ
คน
อ๋อเยอะกว่านี้
พอมีเหตุการณ์ก็แยกกันนิดหน่อย
รู้จักน้องพัดไหม
รู้จักคนดัง คนดังคนดัง
เหมือนเขาเคย inbox มาใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ใช่
inbox มาคุยกันใช่พี่ใช่พี่ใช่ไหมอ๋อแต่ไม่เคยมาเจอ
ใช่เมื่อ ใช่ใช่
inbox มาคุยเรื่องอะไรฮะคุณ
หน้า
อ๋อ
คุยเรื่องสัก
ต้อมฮะ
เรื่องสักเรื่องสักครับเรื่องสักครับ
นี่แหละเพราะหนู
ตอนนี้ผมก็เลยพาน้องมาเนี่ยคือสักไหนดีสัญจรหัวหินรวมกันมันกว่าเนี่ยเราก็จะมีสาวน้อยผู้นี้ติดตามเราไปทุกๆร้านนะครับมาดูงานสักของคุณต้อมกันดีกว่าเชิญ
ข้างในกันดีกว่า
ครับผมครับครับ
เลยครับอันนี้คือสตูดิโอแล้วนะที่เราทำงาน
เออใช่เลย
ใช่อันนี้เป็น
เนาะ ถ้าเกิดบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของต้อมเนี่ย
ครับ
แนวไหนฮะ
ผมก็ชัดเจนก็เป็นแนวเมาลี
เมาลีเลยนะ
เมาลี
เป็นเมาลี blackwork
เรามันพิเศษกว่าเมาลี blackwork คนอื่นเขาตรงไหนฮะ
มันเป็นการดัดแปลงจากของเดิม
ครับ
ผสมกับอารมณ์ที่เราเป็นคนไทยอะไรเงี้ยผสมเป็นลวดลาย มีกลิ่นไทยนิด
อ๋อมีความเป็นไทย
อ๋อมีความเป็นไทย
ๆเพราะว่า ดัดแปลงจากของเดิมเราความหมายทั้งหมดเราอาจไม่เข้าใจทั้งหมด
โอเคยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่าง
ที่เรียก
อ่ะ
อันนี้เอาสไตล์
เหมือน
โอเคสไตล์
งาน นี่คือฝรั่ง
นี่
ครีมไหม
คนนี้
ใช่นี่เป็นลูกค้า
อ๋อ Hi how are you
ไฮไฮ
โอ้โหใส่กางเกงในตัวเดียวไข่นุ้ยเลย
โอ้
ครับครับครับแม่ครับแน่แน่ไหนไม่บอกชอบผู้หญิงตกลงชอบผู้ชาย
เอาผู้หญิงไม่เราไนซ์
โอเคอันไหนฮะที
ที่ผ่มทำมา
ต้อมสักให้ล่าสุด
ทั้งหมดนี้นี่ที่ตูด
โอ้โห
โอ
ไป
้สวยสวย
ที่ตูดด้วย
ครับ
เงาสวยมาก
โอ
ก็มีแผนขึ้นทั้งหมดที่ว่าง
้ แมนเฮิร์ต
โอ้ละเอียดมาก
เจ็บมากนะ
เจ็บมาก
ที่ตูดนี่เจ็บมากใช่ไหม
สวย
โอ้
เงาโอ
โหนี่ของเราทั้งหมดเลยเหรอ
้
ใช่ครับ ผม
ชอบชอบ
อ๋อสวยมากเลยอ่ะ
ทำทั้งหมดเลย เป็นงาน blackwork เนี่ยทั้งหมด black and grey เนี่ยผม
เออโอ้
mix กันได้เข้ากันได้
เออเออ นี่ทั้งหมดนี่ใช้เวลานานไหมฮะ
มันหา ข้างนี้โดยรวมประมาณ40กว่าชั่วโมง
เออ
โดยประมาณ
โอ้วันเดียวเฮ้ยไม่ใช่วันเดียว40
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กว่าชั่วโมงได้กี่วันเนี่ยพี่
ยังไม่เสร็จ4 รอบ 4-5 รอบ
เออ
เป็นรอบ
maybe six six time
เฮ้ย คนที่เขาสักเยอะๆเนี่ยเขาไม่อายนะเวลาเขาต้องใส่กางเกง
เขาไม่
เขา
ในโชว์ไม่ค่อยนะ
เห็นจะต้องอายอ่ะไม่อายเนาะ
ผมเห็นฝรั่งไม่ค่อยนะ
ไม่
แต่หนูก็ไม่อายนะ
อ่ะไหน
ถ้าตูดดำมาอายไม่
ไหนโชว์ดิ ไหนไหนโชว์ไอ้งูดิสักที่ตูดนี่สักงูที่ตูด
จะดีเหรอ จะเอาจะดีเหรอคะ
ยังไม่เห็นเลย
แน่
เฮ้ยไม่
โอ้
ยังไม่เห็นเลย
เพราะหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดายังไม่เห็นเลย
ผมต้องดูไหมเนี่ยต้องเห็นต้องเห็นนะต้องเห็นต้องเห็นผมว่าต้องเห็นนะช่างสักไม่
เอ๊ะต้องเห็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคลิปต่อไป
อายไง ช่างสักไม่อายใช่ไหม
ความยากง่ายของสไตล์นี้มันอยู่ที่อะไรอ่ะ
ถ้าเขามีงานมาแล้ว
อืม
อันนี้คิด concept ต่อเลยว่า
ครับ
หามุมยังไงให้มันลงแต่ถ้ามางานแบบเนื้อเกลี้ยงๆเนี่ย
อ่า
แล้วเขาเข้ามาหาผมเนี่ย
ครับ
คือเขาจะบอกว่าแล้วแต่ผม
อ๋
โอ
จั
้
อ
บได้เลย
สรุปก็คือถ้าเกิดมีงานมาอยู่แล้วต้อมต้องเป็นคนดูว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้งานมาอย่างนี้นะมาแบบแนวอย่างนี้ชอบไหม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าต้อง curve โค้งอย่างนี้ชอบไหม
ใช่ครับให้มันดูแบบ
อืม
เข้ากันที่สุด
สวัสดีค่ะ
เอามาแข่งกันนะฮะว่าของฝรั่งกับของไทยใครใหญ่กว่ากัน
โอ้
อ่า
ย อันนี้กำไรหนูแล้วล่ะ
อันนั้นก็ไปพัดชอบอยู่แล้วเออ
อันนี้ก็นู่นบนขา
นี่ถามเขาบอกว่าถามใจเขาว่าถามหนูยังไม่ถอดอย่างเงี้ย
ถอดได้เลยนะ ถอดได้เลย
อืม อ๋อนี่เอ้ยอันนี้แบบมีความเป็นไทยนะเหมือนตา
ใช่
ใช่อัน
แบบ
ใช่ใช่ค่ะ
นี้คือ
ตาหนุมานตายักษ์
ถ้าเป็น
หนูขอเสพงานหน่อยนะคะ
เออ
เสพงาน
เจ็บ
เสพงานจริงๆ
งาน
เสพงาน
เจ็บแต่งานทำไม
พี่ต้องเสพงานคือหนูกำลังเรียนรู้ไงคะก็ต้องเอารุ่นพี่เขาแบบว่าเป็นงานอะไรก็เสพงานไงคะ
แล้ว แล้วทำไมต้องแลบลิ้นด้วยเมื่อกี้ตอนลงไปตรงนั้น
ไม่ปากแห้งอยู่นะ
ปากแห้งโอเค
ไอ้นี่เขาบอกว่าเป็นแล้วแต่พี่แล้วแต่ผมจะ
เออ
อะไรก็คือเป็นตัวตัวเลย ชอบแล้วก็มา
อืม
mix กัน ดูดีมันเป็นช้างสามเศียรนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวกันนะ
ดูดีๆ
นี่คือตาถูกไหม
เป็นช้างนะ
ตา
ตา
งวง
อ่า
แล้วก็งา
นี่ ช้างงาสุดท้ายหน้าอยู่นี่
อ๋อ
แต่อยู่ในช้างสามหน้าอยู่ในหน้าเดียวกัน
แล้วงวงพี่สักด้วยไหมงวงพี่อ่ะ
อ๋อไม่ครับไม่
มีงวง
<laughs> โอเค
งอยังไม่สั่ง
สวยเฮ้ยจริงๆแล้วคนที่
ค่ะโอ้ยสวยสวยสวย
ผิวสีคล้ำๆหน่อยเนี่ยสักสไตล์โมลีก็ดูก็ดีนะก็ดีนะชัดนะ
ใช่ครับ
ขาวดำน่าจะเหมาะกว่าเนอะคนผิวสี
ใช่ มันยิ่งนานผมว่ายิ่งสวยนะ
เออเออ
ยิ่งนานยิ่งนานยิ่งสวยผมว่า
เขาเรียกว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งบางทีเนี่ยงานสีเยอะๆเนี่ยแดดเดดมันทำร้ายได้เยอะ
ใช่
พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกมันเก็บรักษาได้ดีกว่านะพี่ต้อม
แดดเดินเข้ามามันจะทำให้ดู ดูระยะเวลาของมันได้เลยว่า
อืม
ความ smooth ความเนียนของเงาที่ออกไปในระยะเวลาที่ทำไป
อืม
อืม
มันจะดู smooth สวยกว่าผมว่าในอารมณ์ผมนะ
เออ
ผมเลยชอบขาวดำแต่ที่ผม
อ่า
อืม
ตัวสักสีเนี่ยผมแค่อยากรู้เทคนิคของช่างคนนั้นๆที่เข้าไปลองศึกษาไปด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อที่เราสักสีเนี่ยเพราะว่าเราอยากรู้เทคนิคว่ามันเป็นยังไงแต่ส่วนตัวแล้วไม่ทำสีไม่ทำ
ใช่ซื้อเทคนิค ซื้อ เทคนิคก็ถ้ามีลูกค้ามาก็มี
อืม
ก็มีครับก็มี
โอเคอ่ะถ้าเกิดบ่งบอกเป็นตัวของเราชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นกัน
อย่างจะเห็นประมาณนี้
นะครับและช่างที่เหลือในนี้ฮะสองคนนี้โอ้โหนี่พี่น้องกันมาฮะเนี่ย
ก็แล้ว
เลเก้มาเล
ก็ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ย
ไม่ใช่พี่น้องกันนะ
เป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เอ้ยเหมือนกันเลย
พี่สักสไตล์มินิมอลใช่ไหมฮะ
นะอันนี้ลูกค้า
อ๋อนี่ลูกค้าลูกค้า
นะ ทำ
เป็นงาน cover ครับ
ไว้
cover ใหม่
อันนี้พี่เป็นช่างนะ
ใช่ครับ
อ๋อหรืออ๋อเป็นช่างโอเคไหนงานที่พี่ทำ
โอเค
อ๋อเป็นงานแก้ครับเป็นงาน cover ใหม่
อืม อืมก็เป็นงาน black work เหมือนกัน นี่แนวเราเลยนะ
black ใช่สักพักเนี่ยเดี๋ยวถมดำเลยหนูอะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาหาพี่นะเดี๋ยวจะ
เออ ใช่ไหม ใช่ไหม
ได้ครับ
มาหาพี่
ได้
เออ
ส่วนมากที่เข้ามาก็จะเป็นอารมณ์รู้ว่าเป็นอารมณ์แบบนี้ก่อนเลยเป็น black work เป็นงานสไตล์นี้ชัดเจน
อ่าฮะ
อืมอืม
ส่วนรูปแบบที่เหลือก็แล้วแต่ว่าได้ไหม
อืมอืมอืม
หรืออะไรเงี้ย
โอเค
ก็มีงานทุกอย่างทุกแนว
นี่แล้วลูกค้าเขารู้จักคุณได้ไงอ่ะถ้างี้อย่างฝรั่งอะไร
ที่โชว์
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย
ฝรั่งก็รู้สึกว่าจะปากต่อปากเพื่อนก็บอกมาก็กลับประเทศไปเขาก็เพื่อนก็กลับมา
อืม อืม อืม
รอบก็จะแตกต่างกัน
อืม
พอกลับมาก็เสพไปทีละส่วนทีละชิ้นอะไรเงี้ย
อืม
โอเคอย่างเงี้ยผมเลยอยากรู้ว่าปกติเวลาเราไปร้านปกติใช่ไหมเราก็บอกได้ว่าเฮ้ยชิ้นอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่อย่างเมาลีเนี้ยมันเวลาเราแบ่งเรื่องของการชำระเงินหรือว่าเราคิดเงินเนี่ยเรา
ใช่
ครับ
มีวิธีคิดยังไงอ่ะ
ผมจะคิดตกเป็นชั่วโมง
อ๋อคิดเป็นชั่วโมง
อ๋อคือคิดเป็นชั่วโมงไปเลย
รอบหนึ่ง
เออ
ประมาณเฉลี่ยว่าใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็บวกเป็นเม็ดเงินออกมา
ปกติแล้วเนี่ยไอ้แต่ฝรั่งมันอึดนะ มัน
ไอ้คนนี้อึดมาก
ใช่ไหม
ว้าว
ไม่
เมื่อกี้บอกมันบอกเล่นๆว่าเจ็บมันไม่เจ็บไม่มีการสะดุ้งไม่มีการแบบมูฟอะไรเลยนะ
พัดชอบเลยนะอึดๆเนี่ย
เออหนู
มากอันนี้อึดมาก
เหรอ
สักยันแบบ
ทำไมพี่ก็ส่งให้หนูจังเลยอ่ะ
<laughs>
สักแบบสุดยอดคนนี้ที่เคยเจอมานะ
กี่ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
คนนี้
session หนึ่ง
คนนี้ทำมากสุดรู้สึกว่าในรอบวันนั้น8 ชั่วโมง
8
8
เต็ม
ชั่วโมง
ชั่วโมงยาว
8 ชั่วโมงเต็มวันนั้นเขาบอกว่าฉันอยากลองวันนี้ฉันมีเวลาว่าง
คือซัดไปเลย8ชั่วโมง
ซัดเลย8ชั่วโมง
ไม่ร้องสักแอะ
ไม่ร้องสักแอะ
ๆอืม
โอ้
ไม่มีมูฟ
คือเลิกสักเพราะคุณว่าพอเหอะ
ใช่ชั่วโมงละ4,000
ชั่วโมงละ4,000 บาท
โดยประมาณแต่ถ้าใหญ่จนเวอร์อาจจะมีการลดหลั่นลงมานิดหน่อย
โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
อ่า ครับ
แล้วก็อันนี้คือเป็นราคาที่รวมค่าออกแบบแล้วด้วยถูกไหมฮะโอเคก็คือชิ้นใหญ่แล้วก็เราก็หารไปเลย
ใช่ครับ ชิ้นใหญ่ ใช่
อ่าฮะ
ว่าอ่ะมาปุ๊บก็ตีไป
ส่วนมากผมคิดใจอ่อน
ชั่วโมงก็ตี
เอ
<laughs> ใจอ่อนเจอ
อคือถ้ารู้สึกว่าคุยกับคลิกกับลูกค้าแล้วเราก็ร้อนเราคุยกันได้
ใช่ จนเขาเป็นเพื่อนไปเลย
แล้วอย่างนี้คิดเท่าไหร่
อย่างเงี้ยอย่างถ้าหนูมา
เออเออถ้า
คิดไม่ถูกเลยทีนี้ <laughs> คิด
ว้า
<laughs> เหมพ่อหนุ่มคนนี้นี่ไม่ธรรมดา
ยังไงดี
ไม่ธรรมด
นะคุณเนี่ย
<laughs> คิดยังไงดี
า
<laughs> Why do you like his work?
I like his work because it's like he's a talent, you know.
อ่า
He's doing all sorts of work. I tried to push him to do something new that he haven't tried before, like this realism, and he knows
อื ม
how to go deep and how to get the texture out, how to get the realism in it.
ว้าว อื ม
So he mixed between all styles, and that's what I want, you know.
โอเค
I'm not one style,
อ่าฮะ
I'm multiple choice stylist, you know.
อ่า
So yeah.
ครับอย่างที่เขาบอกฮะชอบเพราะว่าฝีมือด้วยแล้วก็คุณต้อมเองเนี่ยเป็นคนที่เขาบอกเป็นช่างที่มีพรสวรรค์คือทำได้หลากหลายสไตล์เป็นทำ
อ๋อ ใช่
black work อะแต่แบบเฮ้ยเมาลีก็ได้นั่นก็ได้
แบบเวิร์กก็ได้แล้วก็ทำได้เออผสมได้
And
เออ
I also like that he's young and strong, you know, because I like to get tattooed for as many hours as possible. So we do a lot of work And he's just like, sometimes he asks for break, sometimes I ask for break, but
อ่
อ่
it's a battle
า
าอึด เหมือนกันเลย
between us, right?
ใช่
So
อืม
we're a good match.
นะ
โอ
Yeah.
คือ้เขาหาคนอึดเหมือนกันไอ้อึดที่พูดคือว่าช่างสักที่อึด
อ่ะอันเนี้ยช่างช่างช่างใช่
คือต้องสักได้อึดกับอึดไอ้นี่ก็
อึดกับอึดอึดกับอึด
Mm.
ทนอึดไอ้นี่ก็สักอึด
ใช่นี่ก็อึด
อึดกับอึดมาเจอกันโอ้โห
อึดกับอึดนั่นแหละมันต้องแบบนี้
awesome awesome นะ and you live in Thailand now right?
I live in Thailand.
เอวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
นะฮะชัดเจนอยู่แล้วถ้าเกิดใครนะฮะที่ชอบสไตล์
ค่ะ
black work นะครับที่เขาถนัดมากที่สุดก็เป็นเมาลีเนี่ยแหละแต่ผสมผสานความเป็นไทยด้วยและอย่างที่ลูกค้าบอกไปนะฮะเขาเป็นคนที่มีความสามารถทำได้มากกว่าที่ตัวเขาคิดเองด้วยและอึดด้วยชอบ
ค่ะ ชอบ
ต้อม Inspire Tattoo Studio หัวหินรวมกันมันกว่าสักบาลา
ตักปลา
สักบาลา ไปน้องภัส
อ๋อถึงแล้ว
ที่นี่เดี๋ยวจะพาน้องมาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้านกาแฟปะเนี่ยพี่ผิดร้านเปล่า
นี่ที่นี่เลยเฮ้ยคือเขาเจ๋งมากเป็นทั้ง
ใช่เหรอ
Tattoo Studio เป็นทั้งคาเฟ่ด้วยหัวหิน Monkey Tattoo Studio and Cafe
เฮ้ยจริงเหรอเหมือนร้านกาแฟเหมือนร้านกาแฟไปเจ๋ง
เจ๋งวะล่ะเจ๋งวะล่ะอ้าวนี่ผมบอกเลยนี่
ไม่มาผิดนะไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวไม่จำเป็นนะว่าต้องมาสักอย่างเดียวแต่ผมบอกได้เลยว่าดูแนวแถวนี้ดิ
โอเค โอเค อ่าฮะ โอ้ยดูแบบ
เห็นป่ะมีกราฟฟิตี้
เฮ้ยมันดูมีอะไรอะ
นี่เทป่ะเทป่ะล่ะเทป่ะล่ะ
มีแคคตัสด้วย
นี่ไปไป
เฮ้ยเหมือนร้านกาแฟมากพี่จริง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมคนไหนหลวงครับ
โอ้ย
ผมหลวงครับ
อีกคนหนึ่งคือตั้มกับ
ตั้มครับ
ตาม
หลวง
ครับผม
อันนี้ก่อนจะมากินกาแฟนะเขาอะถนัดจริงๆเนี่ยคนละสไตล์
โอ้ยร้านสวยมากเลย อ๋อ
หนึ่งคือโอสกูอีกอัน black work
คนไหนคนไหนโอสคูคะ
ให้คุณทายคุณทายดิให้คุณทายดิว่าดูจากหน้าตาแล้วคนไหนน่าจะโอสกูคนไหนน่าจะ black work
หนูว่าพี่โอสคู
เพราะว่าหน้าเขาโอ
เฮ้ยหนูไม่ได้พูดนะ
ทำงานตามหน้าตา
ไม่ไม่มันดูทรงเขาน่าจะโอสคูไม่น่าจะ
ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับผม
blackwork
เอ้ยรู้ยังไงวะโอ้ยสุดยอด
ก็ดูจากทรงเขาโอ้ยชอบร้านมากเลยพี่
เอามา
ก็คือตรงนี้จะเป็นโซนแบบนั่งรอ
ต้นไม้อย่างเงี้ย
ตอนนี้จะเป็นโซนนั่งรอก่อนนะครับ แล้วก็สักจริงๆจะอยู่ใน
อ๋อ
อ๋อ
ห้องนู้น
เฮ้ยโอ้โห นี่คือเป็นร้านสักที่แบบคูลมากเลยอ่ะ
คูลจริงๆคือหนูชอบมากแล้วมีต้นไม้คือมันแบบว่าทำไมใครการสไตล์การแต่งร้านอะไรอย่างงี้ใครเป็นคนคิดคะ
ก็ช่วยกันทำกับพี่ชายนั่นแหละครับ
นี่
คือเราเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว
ชอบต้นไม้แล้วก็อยากให้มันมีพื้นที่ทำงานแบบชัดเจน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โห
โหร้านโคตรชิลเลยว่ะ
ร้านเขาอินดี้มากอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องสไตล์สักกันคุยตรงไหนดีเอ่ย
จริงๆเคาน์เตอร์ก็ดูสบายดีนะ
เอามาไปคุยกันที่เคาน์เตอร์เลยโอเค
ได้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 
อันนี้คือห้องทำงานเนาะ
ห้องทำงาน
ห้องทำงานครับลองเข้าไปดูได้ไหมครับ
เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาห้องทำงาน
โคตรเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนดีกว่า
เฮ้ยเธอมันห้องทำงานยังมีต้นไม้อะเฮ้ยคือหนูชอบที่นี่คือหนูชอบมากจริงๆชอบต้นไม้
สนใจจะรับช่างสักไว้ที่ร้านสักคนไหม
<laughs> สอนหนูด้วยแบบว่าคือหนูเป็นคนชอบต้นไม้
ใช่ ถ้าช่างสักไม่รับแล้วเนี่ยเอารับเมียไหม อ่ะเรามานั่งพูดคุยกันเนาะ
พูดคุยสักนิดนึง
ครับผม
เราจะเริ่มจากสไตล์ไหนก็เอาคนพื้นที่ก่อนแล้วกันนะฮะเปิดร้านมานานยังครับ หลวงครับ
ร้านในหัวหินนี้อยู่ประมาณ6ปี
หลวงอยู่ที่นี่มา 6 ปี
6 ปี
6 7 ปีโดยประมาณครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้
ปกติปกติอยู่ถนนข้าวสาร
อ๋อปกติอยู่ข้าวสาร
โอ้
เอาแล้วทำไมย้ายมานี่อ่ะ
ทำไมอะคะ
กลับบ้านครับ
อ๋อบ้านอยู่
บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่ที่หัวหิน
วัด อ๋
บ้านอยู่ที่หัวหินอ๋
อ่าฮะ คือ
อ
อ
ปกติ เริ่มหัดสักที่นี่
ครับ
แล้วก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพ
อื
อ่าฮะ
ม
สะพานพุทธ
อ๋อ
อืม
จตุจักรถนนข้าวสาร
โหนี่อยู่มาตั้งแต่สมัยสะพานพุทธเลยเหรอ
ใช่ครับผม
สะพานพุทธหนูเนี่ยก็เคยสักสะพานพุทธมาเนี่ยจริงๆโดนสักดิตอนนั้นหนูอะเรียนแถวๆนั้น
เราเป็นช่างอยู่สะพานพุทธหรือเราไปโดนเขาสักที่สะพานพุทธ เหรอ อ๋อเหรอ
เรียนสวภาใช่สะพานพุทธที่ใกล้มาก
คือตอนที่ใจแตกก็ตอนอยู่แถวนู้น
ใจแตกอะไร นี่คลิปนี้หนูดูไม่ดีเลย สักอย่างเลย
พัด พัดยังมีภาพลักษณ์อยู่เหรอ โอเค ตอนที่สักใหม่ๆอ่ะหลวงสักสไตล์อะไรครับผม
เริ่มต้นก็ชอบโอสคูครับ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ชอบโอสคูตั้งแต่แรกเลย แต่ก็ทำทุกแนว
อ๋อ เสน่ห์ของโอสกูอ่ะทำไม หลวงชอบสักโอสกูเสน่ห์มันคืออะไรครับ
คิดถึงเรื่องราวมากกว่าครับโอสคูที่แบบเป็นเรื่องราวคิดว่าคนในสมัยก่อนที่สักโอสคูที่ออกแบบโอสคูเขาจะแบบเหมือนเป็นเรื่องราวของตัวบุคคลคนนั้นเรื่องของการเดินทางเรื่องของการ
อืม อืม อื
อืม
ม
ใช้ชีวิตต่างๆมันก็เลยแบบ
อือหืออือหือ
มีเสน่ห์มากกว่า
ส่วนมากเขามันจะเป็นเรื่องราวอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆ
อืม
อย่างเช่นภาพเหมือนอย่างผู้หญิงกับผู้ชายหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีที่มาที่ไปนะรูปเรือรูปอะไร
เออ
เรือรูปสมอรูปอะไร
แบบนี้เขาจะมีที่มาที่ไปนะมีความหมาย
อืม แล้วเสน่ห์ทำไมถ้าภัสสักโอสกูความรู้สึกอะเวลาเราสักอะความรู้สึกเรามันเป็นยังไงมันเสน่ห์มันคืออะไรของโอสกูของภัสอะ
อือหือ เสน่ห์มันคืออะไรมันก็มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วไงโอซาคุก็บอกอยู่ว่าสีมันก็ต่างกันอยู่แล้วเสน่ห์ของมันก็ไม่เสน่ห์มันไง ทำไมก็อย่างที่หนูบอกว่าเสน่ห์อันนี้พี่เขาให้อะไร
ครับ ครับ <laughs> ต่อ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 
พี่ก็บอกว่ามันคือมันมีเรื่องเล่าเรื่องราวหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเสน่ห์ของมันใช่ที่หนูชอบอย่างแรกที่หนูสักต้นขาเนี่ยก็คือโอสคู
เออ อ่า อ่านั่นคือเสน่ห์โอเค ครับ อ่า ใช่
แต่หนูไม่รู้ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าแบบมันแนวไหนหรือว่าอะไรไอ้ตัวผู้ชายอะค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ เออ ถ้ายังไม่เห็น
พอชอบ
ไปย้อนดู
ย้อนดูที่ไหน
ในคลิปของเราเพราะ
อ๋อ ใช่ไปย้อนดู
ว่าสักไหนดีสัญจรหัวหินเนี่ยเราจะไม่มีโชว์
ส่วนมากคนจะไปสคริปต์ตรงที่สักตูดมากกว่าที่พี่เปิดให้หนูเนี่ย
คุณไปย้อนดูเลยแล้วคุณจะอ๋อคุณจะได้เห็นเนื้อหนังทุกจุดของน้องภัส
นั่นแหละนั่นแหละ ตรงนั้นแหละจุด
อ่ะงั้นมาคุยกับตั้มตั้มนี่คือ
ครับ
black work
ส่วนใหญ่จะทำแบบเป็นขาวดำ
แล้วก็รับโอสกูของเขาด้วยเพราะหลังเขาแย่แล้วเขาสักไม่ไหว
ใช่ก็
<laughs> ใช่ครับ
คุณก็ทำเหมือนกัน
รวมๆแล้วครับตอนเนี้ย
ถ้ามีงานใหญ่เกิน 2-3 ชั่วโมงก็จะ
อ่า
ให้เขาละอ๋อ
ให้เขาไปเลย
และเริ่มมานานยังฮะเริ่มเป็นช่างมานานยัง
เริ่มตอนที่พี่เขาอยู่หัวหินนี่แหละครับ
<laughs>
อ๋อเห
กี่ปี
<laughs> ก็
รอ
ได้นะ
พร้อมๆตอนนี้ประมาณเข้าปี
นับแล้ว
ปีที่ 8 ปีที่ 7 8
ที่ 7ปีที่ 8
แล้วก็มารู้จักกัน
ปีที่8 แล้ว
ครับ
ก็รู้จักกันวันแรกก็อยู่ยาวจน8 ปีเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
ทำหนูอยากรู้ว่าทำไมถึงมารู้จักกันได้คือเผอิญเดินมาเจอกันรู้ว่าไง
ตอนนั้นเหมือนแบบผมกินเหล้า <laughs> ร้านเหล้าเลยร้านเหล้าเลย
อ่ นั่นแน่
เออ
ว่าแหละ
เที่ยวเล่นด้วยกันเที่ยวเล่นด้วย
<laughs> เที่ยวด้วยกัน
อ๋อ
กัน
เออ
เที่ยว
เที่ยวด้วย
เออ
ด้วยกัน
กัน
ไปเที่ยวด้วยกันไปเล่นเขามี
เออ
เล่นสเก็ตผมมีกลุ่มสเก็ตที่หัวหินอยู่
กลุ่มสเก็ตบอร์ดกลุ่มอะไรก็ไปเล่นด้วยกัน
อ๋อคือเป็นเหมือนแบบรู้จักกันแนวเพื่อนมา
ด้วย ใช่ด้วยความที่มัน
ใช่ครับ
ก่อน
สไตล์เหมือนกัน
แล้วเขาก็อยาก
อ๋อ
รวมกันมันกว่า
รวมกัน
ใช่
ไงรวม
มัน
ครับใช่ประมาณนั้นครับ
กันมันกว่า แล้วก็ตัวเราตอนนั้นคือยังสักไม่เป็นเลย
อย่างวาดรูปก็ไม่เป็นด้วย
เฮ้ยจริงดิ เหรออ่ะแล้วเรามีความรู้สึกไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เป็นช่างสักพัฒนาฝีมือได้ง่ายกว่าเร็วกว่าเนี่ยมันควรจะต้องมี
<laughs> ใช่ครับ
background ในเรื่องของการวาดรูป
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันนี้วาดได้แล้วถูกปะ
ก็ได้ครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมากแต่วาดได้
หนูเข้าใจเพราะว่าหนูก็วาดรูปไม่เก่งหนูก็
พอประมาณ
ใช่ไหม
เข้าใจเพราะว่าใช่ใช่ใช่
เอออันงั้นเดี๋ยวขอเรียกน้องมาที่สักกับเราหน่อยครับมา
ขอดูแบบ
อันนี้เพิ่งสักเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยกำลังลอกเลย
อ๋อกำลังลอกเลยกำลังคันเลยเนี่ย
นี่วาดรูปไม่เป็นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ดูคนวาดรูปไม่เป็น
เจ เออ
มันหันข้าง
นี่ยังลอกไม่หมดเลย
ข้างข้างข้าง
ยังลอกไม่หมดเลยครับยังเป็นแผลอยู่เลย
กำลังกำลังกำลัง
ไม่รู้ถามหน่อยดิถาม
ทำอะไร
ทำไม คุณว่าคนที่วาดรูปไม่เป็นแล้วแบบสักได้ขนาดนี้นี่ถือว่า
กำลังอึ้งอยู่ใช่ใช่ อันดับแรกเลยคือพี่เริ่มจากอะไรไม่ใช่พี่จับเข็มจับเข็มคือแบบว่า
ไม่ธรรมดานะ
มันก็วาดรูปก่อนก็ฝึกพื้นฐานแสงเงาทั้งหมดก่อน
รู้สึก
อืม
คือกว่าจะเป็นแบบอย่างเงี้ยคือพี่ใช้เวลากี่ปีอะ
เออ
ผมนั่งวาดรูปอย่างเดียวเลยนะปีหนึ่ง
จากประมาณ วาดรูปเหรอ
อย่างเดียวเลยอยู่บนกระดาษอะ
ไม่ ลองแบบกับหนังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ลอังวาดอย่างเดียวก่อน
ย งไม่ได้ พี่ด่าตอนนั้นอะเข้มตอนเข้ม
ทำไมอะคะ ว้ายตอนนั้นเข้ม
ต้องวาดรูปให้สวยก่อน step แรก
ต้องวาดรูปให้สวยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับต้องเข้าใจแสงเงาด้วย
แล้วคุณวาดอยู่ปีหนึ่ง
เข้าใจ
ผมว่า
ต้องเข้าใจแสงเงา
ทฤษฎีก่อน
ใช่
อือฮึเราจะลงผิว
วาดอยู่ปีหนึ่ง
แล้วก็พอเริ่มจับเครื่องปีที่สอง
เริ่มจับเครื่อง
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ก็เริ่มเรียนรู้ว่าเข็มนี้ทำงานอย่างนี้เข็มนี้ทำงานอย่างนี้
ก็ต้องเรียนรู้กับ
อืม
ใช่ครับ
เข็ม
อืม
ก็ต้องเรียนรู้เรื่องเครื่องมือก่อน
ค่ะ
แต่เรามาในยุคของใช้โรตารี่แล้วใช่ไหมอ๋อมาเป็นคอยอยู่
ยังครับยังเป็นคอยอยู่
คอย
เลยโอ้โห
สอนให้ใช้ basic คอยสอนให้ทำเข็มสอนให้ทำอะไรเหมือนที่ช่างสมัย
เออ โหนี่คุณโชคดีมากเลยนะ
ใช่ครับยังทันแบบยุคเก่าอยู่
ก่อน
เออแล้วอีกอย่างเนี่ย
เสียงแอ
เป็นก้ำกึ่ง
ใช่และอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนที่เป็นช่างสมัยก่อนโอสกูจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้แบบอยู่ดีมีอาจารย์เลยนะเขาต้องไปอยู่ร้านนู้นละเป็นลูกจ๊อกอะอยู่สักพักหนึ่งเลยอะคุณนี่ถือว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ โชคดี
โชคดีมากเลย
โชคดีนะ
<laughs> โชคดีครับ
เออ
จริงๆอยู่ด้วยกัน
เออเออแล้วสักฝึกสักจากอะไรก่อน
ขาตัวเองเนี่ยครับ
นั่นไงนั่นไงเหมือนกันเลยเห็นไหม
เออเออ
มันก็ต้องเหมือนประมาณว่า
มันก็ต้องอย่างนี้เอาตัวเอง
ที่ผมเข้าใจนะเหมือนแบบ
อืม
ถ้าเรารู้ว่ากดเข็มลงไปลึกแค่ไหนแล้วเราจะรู้ว่าทำคนอื่นแล้วน้ำหนักมือแค่ไหน
ใช่ใช่ น้ำหนักมือ
นี่ทุกวันนี้รู้ยัง
ไม่นะ
<laughs> มีหน้าอะไรยังไม่เลิกสักตัวเองเลยเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> มีงานมาโชว์อีกไหมฮะอ่ามา
มีไหมมีไหม
จะมีงานสีมีงานสีอีกงานหนึ่ง
นี่ไง มีงานสีอันนี้
งาน
มาเชิ
ก็เพิ่งเสร็จไปเหมือนกัน
สีอ่ะเอางานสี
ญ
ฝั่งเข้าฝั่งนี้ไหมครับเพราะที่ขา
มาบ้างงานสีบ้าง
นี่
นี่อันนี้ฝีมือใครคะ
อืม
โอ้
เรา
อันนี้ออกแนว
ชอบ black and grey ปกติแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้างานสี
ก็ทำได้
ก็ทำได้
ก็ได้
ได้ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณ2 อาทิตย์
สองอาทิตย์
มา2 อาทิตย์
สองอาทิตย์
อืมและข้างนี้
แล้วร้านเดียวกันหมดเลยไหมคะ
หมดเลยครับ
อ๋ออ่านนะ
งั้นหนูขอถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงติดใจร้านนี้คะ
เป็นเพื่อนกัน
เอ้า คือต้องสักสวยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าคนจะกลัวร้านสัก
อ่า
คนส่วนใหญ่ทั่วไปจะกลัวร้านสักในมุมมองของ
มันจะต้องแบบ
เกรงเข้ามาแล้วเกรง
โหดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ผมอยากออกแบบร้านมาให้มันดูเหมือนกึ่งคาเฟ่
อืม
ให้มันดู
ผ่อนคลาย
สบายผ่อนคลาย
อืม
คนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้มาสักในวันเนี้ยไม่ได้มีคิวนะแค่มีความสนใจในเรื่อง อยากที่จะมีความรู้เรื่องสักเข้ามานั่งคุยได้
อืม อืม
เรามีเครื่องดื่ม เรามีชาเสิร์ฟเรามี
อ๋อ
เครื่องดื่มนั่งคุยกันแบบสบายๆนั่งนั่ง
ปรึกษาได้
ปรึกษาได้คุยได้
ปรึกษาได้เลย
แล้วตอน
โอเค
ถ้าสมมติมาสักเพื่อนมาด้วยมีคนติดตามมาด้วยก็สามารถมีพื้นที่ให้นั่งรอ
ที่
นี่ก็คือที่มาของสถานที่นี้ที่คุณสร้างร้านขึ้นมาเนี่ยคอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงงานสักล่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากที่เนี่ยงานสักอะของเราเนี่ยมันงานของเรามันน่าหลงใหลตรงไหน พูดถึงงานสักนะ
อ่าฮะ
อืม
เป็นคนซีเรียสกับการทำงานมาก
อืม
ใส่ใจในงานมาก
อืม
เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างเราตั้งใจจริง ๆ ตั้งใจทำมากๆ
อืม
แม้กระทั่งแบบถึงขนาดถ้าเสร็จไปแล้ว
อืม
แล้วลูกค้ายัง
ไม่โอเคกับงาน
ยังติดใจอยู่นิดๆหน่อยๆว่าอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรก็ยังกลับมาได้
อืม
เพราะว่ารอยสักมันจะติดตัวกับเขาไปทั้งชีวิต
ใช่
ผมอยากให้เขาพอใจกับงานที่สุด
ลูกค้าส่วนใหญ่คนไทยหรือชาวต่างชาติครับ
ต่างชาติเกือบ100%
เกือบ100%
เกือบ100%
จริงว่าเขาแล้วเขารู้จักเราได้ยังไงเพราะว่า
เพราะว่าร้านอยู่ในซอกหลืบแบบ
เออ
แล้วคิดว่าร้านกาแฟ
ออนไลน์
และเท่าที่คุณถามมาเวลาฝรั่งเขามาเนี่ยคือเขารู้มาก่อน
เขา book มาก่อน
เขา book มาก่อน
เขา book จากต่างประเทศมาก่อนเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็มาเที่ยวที่หัวหินพอดี
ใช่ครับ
ด้วย
ก่อนที่เขาจะมาเที่ยวหัวหินเขาจะ book มาก่อน
เออ
ว่าเขาจะมาอยู่ในหัวหิน2 อาทิตย์ถึงแล้วเขาก็จะ book วันว่าต้องการสัก
เมื่อไหร่
ช่วงระยะเวลานี้
คุณเคยถามไหมว่าเสน่ห์เนี่ยคือผมบอกกันเลยว่าจุดประสงค์หนึ่งที่ทำสักสัญจรเนี่ยผมอยากให้คนทั่วโลกได้ดูเลยนะ
ครับ
เวลาเขามาเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยร้านสักอยู่ตรงไหน ดื่มกินตรงไหน เครื่องดื่มมีอะไรที่อร่อยบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบสไตล์ของ Tattoo Brothers
อ่าฮะ
เขาเคยบอกไหมว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเสน่ห์ของร้านสักในประเทศไทยเนี่ยมันคืออะไร
ผมว่าช่างสักในประเทศไทยมีชื่อเสียงหลาย ๆ คนมีชื่อเสียงเยอะมาก แล้วก็
อืม
ในเรื่องของความสะอาด ผมว่าเรื่องของมาตรฐานสูง
ครับ
สูงเท่าเทียมกับ
ต่างประเทศ
ในระดับโลก
อ่าอ่าอ่า
แต่ในเรื่องของราคาในเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ยังจะไม่ถึง
ราคาเราราคา
ยังไม่สากลเท่า
ย่อมเยาวกว่าย่อมเยาวกว่า
ประเทศแน่นอน
ย่อมเยาว
อ่า
แต่ในเรื่องมาตรฐานผมว่าสูสีกัน มาตรฐานดี เงาสวยไหม
อืมอืม
ถ้าคุณทำพวกนี้ได้หมดคุณก็เอาไปประยุกต์ใช้กับงานในทุก
ทุกๆงานได้
โอเค
ๆทุกๆรูปแบบได้
นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์นะฮะสำหรับร้าน่สักในหัวหินนั่นเอง
ใช
ต้องบอกเลยนะฮะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้รอยสักกลับไปแล้วนะครับ environment ต่างๆ ที่คุณได้รับนี่ถือว่าสุดยอด ถ้ามาหัวหินเนี่ยอยากให้มาที่นี่นะครับ หัวหิน Monkey Tattoo Studio and Cafe สักปะลา
สักบลา
สักปะลาสักปะลา Let me ask you, why do you like Thailand, man?
Thailand is a great place because I love culture.
Uh-huh. Mm-hmm.
I'm not in any kind of religion, but I love culture, and Thailand has the Buddhism that's a peaceful culture, and I love that a lot.
Okay. Mm-hmm. อืม ครับ
And it's a good suit for me, it's a good match for me because I like to get tattooed, and they have great artists like Tom here.
อืม อืม
I like to do Muay Thai, I like
อ่าฮะ
the sun, of course. It's like the perfect environment for me to live in.
อ่าฮะ So หัวหิน is perfect for you.
It's perfect for me. And
มวยมีค่ายมวยนะ แล้วก็สักด้วย แล้วก็เขาบอกเขาชอบวัฒนธรรมของประเทศไทยมากๆ And you think about living here in Thailand ฮะ
yeah.
นะเมื่อกี้คุยกันนะฮะ คือเขาเนี่ยเขาเหมือนเป็นเซลล์เนี่ยแหละอยู่ที่เดนมาร์กแต่ว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทย และเวลาทำงานเขาเขาก็โทรไปที่เดนมาร์กไปทำงานของเขาเนี่ยทำหน้าที่เซลล์ของเขาอะแต่ตัวเนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็รักที่อยู่ในเมืองไทยมากๆ นี่แหละเสน่ห์ของเมืองไทยนะฮะ รวมถึงร้านสักในเมืองไทยด้วย Thank you very much, man. Thank you, thank you.
Yeah, thank you.
Enjoy.
Thank you.
Enjoy.
Cheers.
อ่า
Cheers.
เจ็บแทนจริงเลย